พบกับคุณครูแป้งอีกครั้งนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไป เด็กๆจำได้ไหมคะ เรารู้จักคำว่าการเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ โดยนักเรียนได้ใช้ทักษะการสังเกต คือใช้การฟังและการดู ในการทำกิจกรรมเรื่องโรงเรียนเลี้ยงไก่ไข่ ในสัปดาห์นี้เรามารู้จักคำว่าการจำแนกกันนะคะ การสังเกตเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูล โดยใช้ตา หู จมูก ปาก และผิวสัมผัส เมื่อเราได้ข้อมูลตามที่ต้องการแล้ว เราสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นมาจัดหมวดหมู่ แบ่งสิ่งต่างๆออกเป็นกลุ่ม โดยการแบ่งสิ่งต่างๆออกเป็นกลุ่มเหล่านี้ เราเรียกว่าการจำแนกค่ะ โดยสิ่งที่เราใช้ในการแบ่งกลุ่มสิ่งของ เราเรียกมันว่าเกณฑ์ค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ น้องฟ้าใสกำลังจะแบ่งกลุ่มสิ่งของในบ้าน โดยใช้สีเป็นเกณฑ์ เด็กๆสังเกตดูสิคะ สิ่งของต่างๆที่หนูเห็นอยู่ตอนนี้ มีสีอะไรที่เหมือนกันบ้าง ให้เขามาอยู่ด้วยกันค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือการแบ่งกลุ่มนะคะ สีเขียว ครูแป้งเอาไปไว้กับสีเขียวด้วยกัน มีตู้เย็น มีหม้อหุงข้าว มีสีอะไรอีกคะที่เป็นสีเขียว ก็เอาไปไว้ด้วยกันค่ะ แล้วได้แล้ว สีเขียว ต่อจากนั้น สีแดง หม้อ เครื่องปิ้งขนมปัง เตารีด มีสีแดงอีกก็คือ ผ้ากันเปื้อนค่ะ สีเหลือง พัดลมกับเครื่องปั่น สุดท้ายสีฟ้า ก็คือเครื่องซักผ้า ไม้ถูพื้น และเตาแก๊สค่ะ ได้ทั้งหมด สี่กลุ่มนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองกันเลย จากตัวอย่างที่สองนะคะ น้องอ่างเปากำลังจะแบ่งกลุ่มสิ่งของในบ้าน โดยใช้วัสดุที่ใช้ทำเป็นเกณฑ์ค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะ สิ่งของแต่ละอย่างที่หนูเห็นทำจากวัสดุอะไรกันบ้าง ลูกโป่ง ผ้า พันคอ ตะกร้าใส่ของ ถุงมือ ถุงใส่ของค่ะ ดินสอ ยางลบ กางเกง ตู้ใส่ของ ยางรถยนต์ เขียง และของเล่นเด็กค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะแบ่งกลุ่มได้เป็นกี่กลุ่มนะคะ ตอนนี้คุณครูแป้งเห็นแล้วว่ายางลบทำจากยางเหมือนกับลูกโป่ง เอาไปไว้ด้วยกัน หันมาอีกข้างหนึ่งเขียงทำจากไม้ ซึ่งเหมือนกับดินสอที่ทำจากไม้เอาไปไว้ด้วยกัน ต่อไป ผ้าพันคอทำจากผ้าเอาไปไว้ใกล้ๆกางเกง ยางรถยนต์ทำจากยาง เอาไปไว้กลุ่มที่ทำจากยาง ของเล่นทำจากพลาสติก เอาไปไว้กับตะกร้าใส่ของที่ทำจากพลาสติก และถุงมือทำจากผ้า ถุงใส่ของทำจากพลาสติก และสุดท้าย ตู้ใส่ของทำจากไม้ค่ะ แบบนี้ได้ทั้งหมด สี่ กลุ่มค่ะ จากตัวอย่างที่หนึ่งและตัวอย่างที่สอง สิ่งที่เราใช้ในการแบ่งกลุ่มสิ่งของต่างๆ เราเรียกว่าสี ได้แก่สีและวัสดุที่ใช้ทำนะคะ เราเรียกสองอย่างนี้ว่าเกณฑ์ค่ะ ตัวอย่างที่สาม น้องเบนเทนกำลังจะแบ่งกลุ่มสิ่งของในห้องเรียน โดยใช้วัสดุที่ใช้ทำเป็นเกณฑ์ ดูซิว่าเราจะแบ่งได้กี่กลุ่มนะคะ มีสิ่งของอะไรบ้างดูสิคะ ตัวต่อเลโก้ ไม้บรรทัด เสื้อ กระดานดำ ลูกโลก กระเป๋า ที่หนีบกระดาษ ลูกบาสเกตบอล เครื่องคิดเลข โบผูกผม โต๊ะเก้าอี้นักเรียน กรรไกร ยางลบ ดินสอ ของเล่น กำไลข้อมือค่ะ เรามาแบ่งกลุ่มกันเลย คุณครูขอเริ่มจากตัวต่อเลโก้นะคะ ไม้บรรทัด เครื่องคิดเลขก็ทำจากพลาสติก และลูกโลกค่ะ ต่อไปเด็กๆจำได้ไหม อะไรที่เป็นโลหะเหมือนกรรไกรอันนี้บ้าง ใช่แล้วค่ะ ตัวหนีบกระดาษ ยางลบทำจากยาง ลูกบาสเกตบอล กำไลข้อมือที่ทำจากยาง จากนั้นก็มีกระดานดำ โต๊ะเก้าอี้นักเรียน ของเล่นเด็ก ดินสอค่ะ กลุ่มนี้ทำจากไม้นะคะ ต่อไปเป็นกระเป๋า โบผูกผมค่ะ เสื้อค่ะ เด็กๆสังเกตไหม แต่ละกลุ่มที่คุณครูแบ่งให้ตอนนี้ที่คุณครูช่วยน้องเบนเทนทำจากวัสดุเหมือนกันนะคะ เพราะเราใช้วัสดุที่ใช้ทำเป็นเกณฑ์ เราก็ต้องใช้วัสดุเหมือนกัน เอามาอยู่กลุ่มเดียวกัน กลุ่มแรกทำจากพลาสติก ทำจากโลหะ กลุ่มนี้ทำจากยาง กลุ่มนี้ทำจากผ้า และกลุ่มสุดท้ายทำจากไม้ ห้ากลุ่มค่ะ ต่อไปฝึกคิดลองทำ เด็กๆลองเตรียมกระดาษหรือสมุดที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ขึ้นมาครูแป้งจะให้เวลาคิดประมาณสามนาที แล้วหลังจากนั้นเรามาเฉลยคำตอบกันนะคะ โดยให้เด็กๆจำแนกสิ่งของต่างๆที่ครูแป้งกำหนดให้ ต่อไปนี้โดยใช้วัสดุที่ใช้ทำเป็นเกณฑ์ค่ะ หนึ่ง หม้อค่ะ สอง ผ้าเช็ดตัว สาม ถุงเท้า สี่ มีด ห้า เก้าอี้ไม้ หก หลอดดูด เจ็ด ตู้เสื้อผ้า แปด ตะเกียบ เก้า กรรไกร และ สิบ ปลอกหมอนค่ะ โดย สาม กลุ่มที่ครูแป้งให้แบ่งนี้ กลุ่มหนึ่ง ทำจากโลหะค่ะ เด็กๆก็เขียนลงในเศษกระดาษหรือสมุดก็ได้นะคะ ว่ากลุ่มหนึ่งที่ทำจากโลหะมีอะไรบ้าง กลุ่มสอง ครูแป้งขอกำหนดเป็นทำจากผ้า และกลุ่มสาม ขอกำหนดให้ว่าเป็นสิ่งของที่ทำจากไม้ค่ะ จับเวลานะคะ ประมาณสองนาทีเท่านั้นนะคะ สองนาทีเขียนคำตอบลงไปได้เลย กลุ่มที่หนึ่งทำจากโลหะมีอะไรบ้างนะคะ กลุ่มที่สองทำจากผ้า และกลุ่มที่สามทำจากไม้ค่ะเหลือเวลาอีกประมาณ หนึ่งนาทีนะคะ ค่อยๆดูนะ คิดก่อนนะคะว่าสิ่งของที่ครูแป้งให้เป็นตัวเลือกนั้นทำจากวัสดุอะไร กลุ่มไหนที่ทำ สิ่งของอันไหนที่ทำจากโลหะนะคะ เด็กๆก็ไว้กลุ่มที่หนึ่ง ส่วนสิ่งของชิ้นไหนข้อไหนที่ทำจากผ้าเด็กๆก็ไว้ในกลุ่มที่สองนะคะ และกลุ่มที่สามสิ่งของที่ทำจากไม้นะคะเหลือเวลาอีกประมาณสิบห้าวินาที สาม สอง หนึ่ง มาดูเฉลยกันค่ะ กลุ่มที่หนึ่งที่ทำจากโลหะได้แก่ หม้อ มีด และกรรไกรค่ะ กลุ่มที่สองที่ทำจากผ้าได้แก่ ผ้าเช็ดตัว ถุงเท้า ปลอกหมอนค่ะ กลุ่มที่สามทำจากไม้ ได้แก่ เก้าอี้ไม้ ตู้เสื้อผ้า และตะเกียบค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้กันหรือเปล่า ทำถูกไหมคะ สนุกไหมคะวันนี้กับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ได้เรียนรู้เรื่องการจำแนกสิ่งต่างๆนะคะ เด็กๆได้ทบทวนเรื่องวัสดุที่อาจจะเรียนไปแล้วบ้างนะคะ ในชั้นป หนึ่ง นะคะ เราก็ใช้ความรู้เดิมมาใช้ในระดับชั้นป สอง นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูแป้งขอจบไปเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ